สวัสดีครับพบกับเกษตรสุข by Pawin นะครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสดีนะที่มาที่วังเจ้าจังหวัดตากนะครับ ได้มาเยี่ยมสวนของคุณฟองธาดานะครับซึ่งคุณฟองธาดาก็จบ ไม้ผลที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้
ครับ
นะรุ่นที่สามนะก็เป็นรุ่นน้องผม
ครับ
สองปี วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียน ในการทำสวนลำไยนะฮะโอ้ ตอนนี้ทำสวนลำไยสักกี่ไร่ครับ
ตรงนี้ประมาณสิบไร่ครับ
สิบไร่นะฮะแล้วมีการปลูกพันธุ์อะไรครับ
ครับ เอ่อตัวนี้เป็นพันธุ์พวงทองครับอาจารย์
โอ้พวงทองทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับที่เราเห็นตรงนี้ก็เป็น ลำไยพันธุ์พวงทองข้อดีมันเป็นไงครับพันธุ์พันธุ์นี้ครับ
เอ่อเม็ดมันจะลีบฮะเม็ดเล็ก
เม็ดเล็ก
ครับเนื้อแห้ง
เนื้อแห้ง
ครับ
นะแล้วดูเนื้อออกเป็น
ติดผลดก ครับ
สีออก
ช่อนึง
ใสๆนะ
สูงสุดมีเจ็ดถึงแปดกิโล
เนาะ เนื้อออกเหลืองๆ
ครับใช่
นะครับแล้วก็
เนื้อแห้งแล้วก็เมล็ดลีบเมล็ดเล็ก
หวานกรอบด้วยนะ
หวานกรอบครับ
หวานกรอบถ้าว่าไปอร่อยกว่าพันธุ์
ครับ อร่อยกว่าอีดอครับครับอร่อยกว่า
อีดอนะ อร่อยกว่าพันธุ์อีดอ
ครับ
ติดติดลูกดกนะ
ครับ
โอ้ ต้นนี้เนี่ย ราดสารคอเลตมานานเนี่ยครับเนี่ย
เอ่อเดือนสิงหาครับต้น
เดือนสิงหา
ต้นเดือนสิงหา
เนี่ยคาดว่าจะเก็บประมาณสักเดือนไหนครับเนี่ย
เอ่อปลายเดือนนี้ครับ
ปลายเดือนนี้
ครับปลายเดือนปลายกุมภานี้
โอ้ ครับช่อนี่ผมคิดว่า ไม่น่าจะต่ำกว่า สองสามโลนะ
ครับ
นะเผลอถึงสามกิโลนะช่อนี้
สูงสุดมันแปดกิโลครับ
โอ้โห
ต่อช่อ
ต่อช่อเนี่ยนะครับ
ครับ
นะฮะ โอ้ แล้ว มีปัญหาอะไรบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำสวนลำไยที่อำเภอวังเจ้าเนี่ยนะ
เอ่อเขตบางแก้วก็คือถ้าไปออกตั้งแต่ปลายกุมภาถึงมีนาเนี่ยหรือออกช่วงเชงเม้งเนี่ยปัญหาคือเรื่องน้ำ
น้ำ
อากาศร้อนจัด
โอ้เพราะตากนี่
ครับ ครับส่วนใหญ่ถ้าประมาณต้นเดือนกุมภาเนี่ยจะหมดละ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ โอ
หมายถึงลำไยนอกฤดูจะหมดละครับ
้ ครับ ก็คือเราก็ต้องทำให้มันสอดคล้องกับ สภาพพื้นที่เนาะ
ครับผม
นะครับโอ้ มีทั้งหมดกี่ต้นครับตอนนี้
ประมาณเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยต้น
ครับ
แล้วก็ทำรุ่นเดียวกันหมดเลย
รุ่นเดียวกันหมด
โอ้ ก็ผมว่าถือว่าทำได้ ได้ดีเลยนะครับนะ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ที่นี่ประมาณสักกี่กิโลครับ
เอ่ออยู่ประมาณสักสองตันห้าครับโดยเฉลี่ย
สองตันห้าก็สองพันห้าร้อยกิโล
ครับ ครับต่อไร่
นี่ถือว่าสูงเนี่ยค่าเฉลี่ยก็ค่อนข้างสูงนะถ้าเป็นลำไยทั่วไปเนี่ยก็ค่าเฉลี่ยที่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนก็ประมาณพันกิโล
ครับ ครับ อืม
แต่นั่นหมายความว่าบางสวนก็อาจจะได้สามพันโล
ครับ
สามพันกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีบางสวนที่ได้ผลผลิตน้อยพอมาเฉลี่ยนี่ก็
ครับ
ประมาณสักพันกิโลเองแต่นี่ถือว่าลำไยพันธุ์พวงทองนี่ก็เป็นพันธุ์ที่น่าสนใจนะ
ครับ เอ่อน้ำหนักมันจะดีกว่าอีดอประมาณเท่าตัว
นะครับ โอ้พูดง่ายๆคือมีน้ำหนัก ดีกว่าได้ผลผลิต
ดีกว่าครับ
ดีกว่าเพราะว่าติดผลเนี่ยเป็นพวงเนาะ
ครับ
นะครับ
น้ำหนักดีกว่าประมาณเท่าตัว
น้ำหนักดีกว่าครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ แล้วถ้าคนสนใจจะสั่งซื้อทั้งผลผลิต หรือกิ่งพันธุ์เนี่ย ติดต่อมาได้เนาะ
ได้ครับ
ได้นะครับที่สวนคุณฟองธาดานะครับเดี๋ยวอาจจะให้เบอร์ไปนะครับ
ครับ ครับ
ครับ ก็คุณฟองครับผมอยากจะถามว่าต้นลำไยที่สวนเนี่ยอายุสักกี่ปีครับ
อ่าห้าปีครับ
ห้าปีเนี่ยเมื่อกี้ได้บอกว่าได้
ครับ
สองพันกิโล
ถึงสองพันห้าครับ
ต่อไร่นะเออสองพันห้าร้อยกิโลต่อไร่นะ
ครับ ครับ
โอ้แล้วทำไงเนี่ย
เราปลูกระยะที่สี่คูณสี่
โอ้สี่คูณสี่เนี่ยหมายว่าหนึ่งไร่เนี่ยได้ถึงร้อยต้น
ครับ
นะครับได้ร้อยต้นถ้าเฉลี่ยต้นละ ยี่สิบห้ากิโลนี่ก็ สองพันห้าร้อยกิโลแล้ว โอ้ ผมผมว่าจริงๆเกินนะเนี่ย
เอ่อ
น่าจะเกินนะแต่ว่าเฉลี่ยนะ
เฉลี่ยครับ
เฉลี่ยเฉลี่ยโอ้น่าสนใจมากนะครับ
ถ้าถ้าจริงๆเนี่ยถ้าถ้าเป็นแปลงเล็กอะน่าจะได้ถึงสามตันนะได้
ได้ถึงสามตันโอ้ผมว่าก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะสำหรับ การทำลำไยระยะชิดแต่นี่เป็นระยะชิดสำหรับ พันธุ์พวงทองแต่สิ่งสำคัญของการทำลำไยระยะชิดเนี่ยจริงๆแล้วมีเงื่อนไขสองอย่างนะออกนี้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะ
ครับครับ
อันที่หนึ่งก็คือเราต้องมีวิธีการคุมทรงมัน
อืม
นะเพราะว่าพอทรงพุ่มมันชนกันแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องของการแย่งแสงและพื้นที่ตรงนั้นก็อาจจะไม่ไม่ออกดอกนะเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีที่จะควบคุมทรงพุ่ม
ครับ อืม
อันที่สองก็คือต้องหาวิธีทำให้ออกดอกซึ่งจริงแล้วคุณฟองก็ทำได้อยู่แล้วก็คือใช้สารในกลุ่มของคอเลตเพื่อชักนำการออกดอก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในอนาคตเนี่ยการปลูกลำไยระยะชิดเนี่ยน่าจะมีบทบาทสำคัญนะต้องขอบคุณคุณฟองนะครับ
ครับครับขอบคุณครับอาจารย์ครับผม
นะที่ ให้มาเยี่ยมชมสวนนะครับ
ครับ
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะเกษตรสุข by Pawin นะครับ ลำไยพันธุ์พวงทอง นะลักษณะของสีของเนื้อ นะจะออกสีออกเหลืองๆนะครับ นะเมล็ดก็ไม่โตนะ